รัฐบาลถอยไม่ใช้เงินธ.ก.ส.แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้คลังหั่นงบการแจกเงินดิจิทัลเหลือเพียง 450,000 ล้านบาท คาดว่าประชาชนจะลงทะเบียนใช้สิทธิ์ 90% แล้วก็ที่สำคัญคือชงบอร์ดชุดใหญ่ 15 กรกฎาคมนี้ แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งคือดับฝันขาช้อปนะครับสำหรับเงินดิจิทัล10,000 บาทนั้นห้ามซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็สมาร์ทโฟน สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจ แก่นมายองนะครับ วันนี้เราจะคุยข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ
บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า 15,000 รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า สามารถทักมาได้เลยครับ
นายจุลพันธ์ระบุว่าที่ประชุมยืนยันถึงความพร้อมนะครับของระบบทั้งมีการยืนยันตัวตนและระบบ การตรวจสอบสิทธิ์และการลงทะเบียนร้านค้านะครับ ซึ่งขณะนี้เปิดให้ประชาชนเข้าไปยืนยันตัวตนได้แล้ว ซึ่งในส่วนของระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลนั้นยืนยันว่าเสร็จภายในไตรมาส 3 นี้ และจะถึงมือประชาชนในไตรมาสที่ 4 ในขณะที่คุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คืออายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 บาท และก็ไม่มีเงินในบัญชีไม่เกิน 530,000 บาท สำหรับแหล่งเงินที่มาที่จะนำมาใช้นั้น ก็สรุปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะใช้เงินจากงบประมาณปี 67 งบประมาณปี 68 ส่วนที่ต้องการเพิ่มเติมจากธ.ก.ส.ก็อย่างที่เราได้แจ้งไปคือทางรัฐบาลนั้นได้ยุติแล้วที่จะใช้เงินของธ.ก.ส.นะครับ เพราะมองว่าไม่จำเป็นแล้ว ทีนี้มาหัวข้อถัดมานะครับ ดับฝันขาช็อป เพราะว่าเงินดิจิตอล10,000 บาทนั้น ห้ามซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ห้ามซื้อสมาร์ทโฟน ส่วนการใช้จ่ายจะแบ่งเป็น2รอบ คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้า โดยรัศมีในเขตอำเภอเหมือนเดิม ใช้ได้กับร้านค้าที่เป็นร้านสะดวกซื้อลงไป ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้ากับร้านค้าขนาดใหญ่ได้ครับ แล้วก็ในส่วนรอบที่2นั้นจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ไม่ได้มีการกำหนดพื้นที่ใช้จ่ายและ ขนาดของร้าน ส่วน การแลกเป็นเงินสดย้ำว่าจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี และจะต้องผูกเบอร์โทรศัพท์ และลงทะเบียนโทรศัพท์มือถือเป็นระบบแบบรายเดือนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบที่เกิดขึ้น ดังนั้น โครงการ Digital Wallet นั้นก็เริ่มที่จะเข้ามาสู่จุดที่ ชัดเจนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ไอตัว Digital Wallet ได้แต่แนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าให้เข้าไปลงทะเบียนและยืนยันตัวตนในแอปทางรัฐได้แล้ว ซึ่งทางผมเองก็เข้าไปดำเนินการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าการสมัครสมาชิกนั้นทำง่ายๆ เพียงแค่สแกนบัตรประชาชน แล้วก็สแกนใบหน้าแค่นั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ลงก่อนวันที่เกิดมีการลงทะเบียนกันเยอะๆแล้วระบบมันล่มก็จะทำไม่ได้ ให้เพื่อนๆเข้าไป ยืนยันตัวตนในเบื้องต้นที่แอปนี้ก่อนนะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้นสำหรับ 3 นาทีรู้เรื่องถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ